เอ้ยอย่ารอยจริงเปล่าในนาฬิกาดูจังแต่นั่นเหยื่อพระตาเต่าดิไม่รู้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 ถามอะไรก็บอกไม่รู้ถามไม่นั่นก็บอกไม่รู้ถามไม่นี่ก็บอกไม่รู้ถามไม่นู่นก็บอกไม่รู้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  เอ๊ะรู้เราถามไม่ตรงคำตอบว่ะงั้นเอาใหม่ อับดุลเอ้ยถามไม่ตอบได้ถามรู้ตอบไม่รู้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 เอ๊ะรู้ไม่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 รู้เอ๊ะรู้มีคำถามมันก็มีคำตอบ เมื่อมีคนถามมันก็มีคนตอบเธอถามไม่ตรงคำตอบหรือว่าเธอตอบไม่ตรงคำถามสรุปใครผิดกันแน่ระหว่างคนถามกับคนตอบปุจฉาวิสัชนาถ้าตนเป็นที่พึ่งตนแห่งตนแห่งตนแล้วคนสองคนนั้นมีกี่ขาติ๊กตอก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 ตอบไปยังสี่ขาผิดมีคนละสองขาแรกอะถูกแล้ว ถามอะไรก็บอกไม่รู้ถามไม่นั่นก็บอกไม่รู้ถามไม่นี่ก็บอกไม่รู้ถามไม่นู่นก็บอกไม่รู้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 อับดุลเอ้ยถามไม่ตอบได้ถามรู้ตอบไม่รู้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 เอ้รู้ไม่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 รู้อับดุลเอ้ยถามไม่ตอบได้ถามรู้ตอบไม่รู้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 เอ้รู้ไม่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 รู้เอ๊ะรู้มีคำถามมันก็มีคำตอบ เมื่อมีคนถามมันก็มีคนตอบเธอถามไม่ตรงคำตอบหรือว่าเธอตอบไม่ตรงคำถามสรุปใครผิดกันแน่ระหว่างคนถามกับคนตอบปุจฉาวิสัชนาถ้าตนเป็นที่พึ่งตนแห่งตนแห่งตนแล้วคนสองคนนั้นมีกี่ขาติ๊กตอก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 ตอบมายังสี่ขาผิดมีคนละสองขาแรกอะถูกแล้ว เอ้ยอย่ารอยจริงเปล่าในนาฬิกาดูจังแต่นั่นเหยื่อพระตาเต่าดิไม่รู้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  ถามอะไรก็บอกไม่รู้ถามไม่นั่นก็บอกไม่รู้ถามไม่นี่ก็บอกไม่รู้ถามไม่นู่นก็บอกไม่รู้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 เอ๊ะรู้ว่าเราถามไม่ตรงคำตอบว่ะงั้นเอาใหม่อับดุลเอ้ยถามไม่ตอบได้ถามรู้ตอบไม่รู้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 เอ๊ะรู้ไม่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 รู้อับดุลเอ้ยถามไม่ตอบได้ถามรู้ตอบไม่รู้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 เอ๊ะรู้ไม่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 รู้ เมื่อมีคำถามต้องมีคำตอบ เมื่อมีคำถามต้องมีคำตอบเธอถามไม่ตรงคำตอบหรือว่าเธอตอบไม่ตรงคำถามสรุปใครผิดกันแน่ระหว่างคนถามกับคนตอบปุจฉาวิสัชนาถ้าตนเป็นที่พึ่งตนแห่งตนแห่งตนแล้วคนสองคนนั้นมีกี่ขาติ๊กตอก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 ตอบมายังสี่ขาผิดมีคนละสองขาแรกอะถูกแล้วเอ้ยอย่ารอยจริงเปล่าในนาฬิกาดูจังแต่นั่นเหยื่อพระตาเต่าดิไม่รู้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 ถามอะไรก็บอกไม่รู้ถามไม่นั่นก็บอกไม่รู้ถามไม่นี่ก็บอกไม่รู้ถามไม่นู่นก็บอกไม่รู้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